สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่องคุณชายรีวิวและเราอยู่ในเกม Minecraft ในโหมด hardcore นะ ทุกคนดูมันนี้ ไปเริ่มเล่นกันเลย เริ่มจากตัดไม้ก่อนเริ่มปกติ โอ้ยโอ้ยบักบักบัก โอ้ย ตัดไม้ไปสักหมดเลย ต่อเลย นั่นสี่วัว เหมือนว่าผมจะเอาชีวิตรอดในทั้งกันเลยกัน เนื่องจากที่ผมเกิดมาในแบบอมสวรรค์หน้า ผมเลยไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่ เกมมันจะแหลกๆนิดหน่อย
ก็กูไม่รู้จะคืออะไรอ่ะ
ของเล่นเหรอ
เออ
จากในตอนนี้ ผมจะไม่ใช้ปุ่มวิ่ง ขอตั้งค่าหนึ่ง
มือมันว่างอยู่นะ ไหนจะแกะโต๊ะไหนจะโต๊ะ
เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันไม่มีปุ่ม เอาเป็นว่าเราไปกันเลย โอ้เราเจอไปโอ้ยด้วย
มองควยอะ
ผมไม่ได้ใช้ เอาเป็นว่าเราไปต่อกันเลย เราจะเป็นต้องหาสักหน่อย
ถ่ายคลิปอ่ะ
ถ่ายคลิป
ผมชื่อ คุณชาย
มันว่าค่อยรีวิวเรื่องงานกันแล้วกันก็แค่แต่คำว่ารีวิวออก โอ้ยแหลกเกมแหลกเกมแหลกเกมแหลก
เกมไม่แรงหรอกเครื่องมันไม่ไหว มันเที่ยว นี่เล่นแบบไหน Survivor
Hardcore จ้า
ใช่อ่ะ
Hardcore อ่ะ เกมตรงเนี้ย
ว้า แล้ว Survivor เอ้ย hardcore จริงมันต้องเสียตังค์ไหมเหรอ
ฟรีแล้ว
อะไร อันนี้ก็คือเล่นในแอปที่พ่อซื้อให้ได้แล้วใช่ไหม
Minecraft ไง
เออก็หมายถึงที่อันใช่อันที่พ่อซื้อให้ใช่ปะล่ะ
มัน ก็ตอนแรกถ้าจะเล่นโหมด hardcore ไม่ต้อง login แต่ตอนเนี้ยมันฟรีแล้วเข้ามาก็ได้ hardcore เลย
รู้แล้วก็มาถึงแอป Minecraft นะที่พ่อซื้อให้200กว่าบาทอะ
ใช่เอ้ยใช่มันลดราคา709แล้วเอ้ย79แล้ว
โอ้โหตอนนั้นซื้อ200กว่าบาท
เนี่ยตอนนี้ลดราคาเฉย เอาเป็นว่าเรา
แล้ว ต้องดูพัดลมพัดลมขายไม่มี
ไปหาบ้านเอาเป็นว่าเราไปหาที่อยู่เลย
ไม่เตือนตอนโทรตอนอะไรอย่างเงี้ย โอ้
กูรู้มีเขาไม่มี ถ้ามีมึงจัดการเองไม่ต้องรอกูเตือนหรอก
ลืมไงแม่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
โทรไม่รับขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
โอ้ยแหลกๆอ่ะ เราต้องหากิน
ทำไม ก็มันพัง ไอ้ปิ่นก็เห็นตอนมันพัง
ไป
แล้วมันจะขายได้ไงมันก็ต้องไปดู
เขาก็ยกไปซ่อม
รอชื่อพ่อแม่ผมเท่ากับไม่ลงคลิป
คืออะไรมันจะขายได้ไงก็เราไม่ไปเอาไง
ก็บอกอย่าไปเอา ไว้เมื่อมาขายเราไปดู
เดี๋ยวเดียวนะแม่
เออไปดู ดูกูไปดูเองก็ได้ กูไปถามมันด้วย
ไปดิ
เอาเป็นว่าผมตามหาแกะ
เออแล้วมึงกับกูไม่ต้องคุยกันได้เลย
แล้วกัน
ไปเลย
ไม่ต้องไปแค่ลูกอีกเลย
ไปเถอะ
จบทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปเถอะ
ปกติผมจะทำคอนเทนต์เอา Minecraft แล้วแต่ปกติผมจะทำคอนเทนต์
ไป
Roblox แต่เนี่ยผมทำ
ไม่มีอะไรใช้แล้ว
คอนเทนต์ Minecraft
ไม่มีปัญญาซื้อเลย
บอกเอาไปซ่อมเอาไปซ่อม เอาไปขายอยู่นั่นแหละ
เจอแกะแล้วหนึ่ง เหลือแค่สอง
โอ้โหได้ชามไว้กรอกหม้อกินไว้ตักข้าวกินก็พอไม่ต้องเอาปลาไม่ต้องตักกิน
เขาไม่ได้ห้ามว่า แกะแค่ตัวเดียวตัวสุดท้าย ใครก็ได้ชั่วโมงหาแกะที ผมรอดอกไม้สีฟ้าอีกสองดอกหรือเปล่า นั่นอะไรอ่ นั่นอะไรอ่ะ หมู่บ้าน ดู achievement ก่อน เล่นไปเล่นมา เจอหมู่บ้านกลางเกมเฉย มาถึงกันแล้วโอ้ย ไปอย่างไรที่ต้องหาคือ เตียง หนึ่งขโมยเตียงจากชาวบ้านสองหยิบเตียงมาสามเอามาทำสีฟ้า แต่ใครไม่รู้นะผมชอบสีฟ้ามากๆ ต้องหาน้องโกเลมด้วย เอาเป็นว่า ตรงนี้เป็นบ้านผมแล้วกัน เอาเป็นว่าไปหยิบท็อตแล้วกัน เดี๋ยวมี คง มีคนได้สังเกตเมื่อ ผมไม่รู้นะว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่มันจะ
แม่คนเล็กไม่ต้องเก็บ
เห็นอาการแบบอาการแหลกๆของเกมผมหรือเปล่าหนึ่งในนั้นคือผมโดนเกมแหลกมากเอาว่า
คนเล็กขอไปขวดหนึ่งเอาไว้ใส่น้ำให้คนไปโรงเรียน
ผมจะของบ้านนี้สักหลังกัน ส่วนเรื่องเตียงอะผมออกไปข้างนอก วันนี้ดูดีนี่ เอาว่าผมจะเอาชีวิตรอดในบ้านนี้แล้วกัน
หมูยังไงหมดแล้วฮะ
ยังไม่ทำอะไรนี่ล้างชามอยู่
เตียงสีฟ้าจ๋า ไป ทีนี้ก็จะมีบ้านและ ของตัวครับ นะมานะคะบันได อะไรแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราเอามาทำเป็น ดาบพั่ว แค่นี้ก่อน เอาดาบมันก็แถมเอาพั่วไปด้วย เอาพวกของไร้ประโยชน์ไร้ประโยชน์เอาใส่กระเป๋าไป แล้วก็ภารกิจของเราตอนนี้ก็คือตามหาก็คือทำการจบเกมไปแล้ว
เฮ้ยนะคุณ วันนี้ดาบพิฆาตอสูรเข้าโรงวันแรก
วันแรก
ดาบพิฆาตอสูรที่ ภาคนี้เป็นภาคที่สู้กับ
มูซัน
มุซัน ในบ้านมูซันนะ
อ๋อ
ที่ไปสู้ในบ้านที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยอะ
อ๋อไอห้องโถงนะ
อืม
ที่แบบ ที่ตอนนั้นอิโนสเกะนั่งปิ้งแคมป์อยู่ใช่ปะ
อืม
แล้วก็ล่วงลงมาเลยใช่ไหม
นั่นแหละ
ล่วงลงมาเรื่อยๆล่วงลงมาเรื่อยๆจนถึงสูงสุดอะ
นั่นแหละ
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 ใส่มุซันน่าจะอันนี้ ว่าถ้าเอาเป็นว่าได้มาค้าตัวเลย
เห็นเขาว่าภาคนี้สู้กันมันมาก เพราะว่าเสาหลักลงไปเกือบครบทุกคนแล้ว
เหลือแค่
หรือว่าทุกคนเลยไม่รู้ เสาหลักเข้าไปบุกมูซัน
เสาหลักก็มีเซนิสึ
เออ แต่ไม่มีใครทำอะไรได้เพราะว่ารู้ป่ะทำไม
ทันจิโร อิโนสุเกะ
รู้ป่ะทำไมไม่มีใครทำอะไรมูซันได้
ทำไม
เพราะว่าแต่ละปานทำอะไรมูซันไม่ได้เลยต้องทันจิโร่อย่างเดียวต้องใช้ปานตะวัน
เพราะปานตะวัน
ปานตะวันถึงจะฟันเข้า
มันเป็นไฟ
ปานอื่นฟันมูซันไม่เข้าเลย
ยกเว้นปานไฟใช่ไหม
ปานตะวันเออปานไฟอะ
ปาน
มันไม่ใช่ปานไฟอะมันเป็นเพลิงตะวัน
ถ้ามีกิยูเข้ามาด้วยก็เสริมเข้าไปอีกอ่ะ อีเดี๋ยวนะ
ที่ยูมันปานวารีไม่เหรอ
อ๋อ
มั่วแล้ว
เดี๋ยว แล้วก็มีไออะไรนะที่แบบผมแดงๆส้มๆอ่ะที่ใช้ปานไฟอ่ะ
อันนั้นตายไปแล้วไงปานอันนั้นปานไฟอะ
อ๋อ
มันไม่ใช่ปานตะวันตะวันนี่คืออะไรรู้ไหมเป็นปานที่ใช้แสงของความร้อนของแสงพระอาทิตย์อะ
อ๋อ
ไฟแค่ไฟตอนนี้แสงพระอาทิตย์
แสงพระอาทิตย์
แรงแรงกว่าไง
แรงกว่า เอาว่าเรามาสร้างบ้านมาครับมาต่อดิ
เหรอ
ไง
ห้องชายอ่ะ
บ้านของเรา
อย่างเดียว
ก็เป็นบ้านหลังคานะ ก็จะลืมดูหลอดอาหารเลย เอาว่าเป็นห้องเก็บของกัน เอาเป็นว่าผมไปหาเตา เอาละครับที่เกมผมก็คือ อย่างหนึ่งที่ผมต้อง craft ตอนนี้ก็คือแคมป์ไฟนะ ถ้าจะว่าแคมป์ไฟถึงต้อง craft หนึ่งคือ มันไม่ใช่ใช้ถ่านแค่ก้อนเดียว กับแคมป์ไฟกับ craft แคมป์ไฟมาแล้วมันทำเนื้อได้4 อันพอดีแล้วแคมป์ไฟมันก็ช่วยผมด้วยนะ อุ้ยแบนเนอร์ด้วย เอาเป็นว่าไปหาอันนี้แล้วกัน หาทานเกมมิ่ง อันนี้ก็ขุดได้แล้วแต่ ขุดช้ากว่า pickaxe หินนิดนึง เอามาแล้วเย้ นี่แหละว่าผม ซึ่งถ้าจะจบได้ผมจะนานหน่อยนะ ผมจะทำเป็น part ละกัน part แรกจะยาว20 นาที part ที่สองก็จะ part ทุก part จะยาว20 นาทีหมด แล้วก็ สัก11อัน แล้วก็ลืมออกไปนะครับ นี่คือว่าสำรองผม แล้วก็จะขุดฐานไว้เตรียมไว้ก่อน ไม่ใช่ดีกว่าไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบ้านนี้เป็นบ้านหลักเลย หนุ่มจะคาบแผนที่ ตาพม เดี๋ยวเราไปหานี่กัน จ่าย ใส่ตรงนู้น ไข่ ไก่ มัวมันได้อยู่นะป่ะ พูดผิดอัน ทำไมผมถึง อยากจะบอกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ผมเล่นเกม Minecraft จะลงน้ำแต่ละทีผมไม่กล้าเลย หนึ่งคือผมไม่ได้นี่นะ ผมไม่ได้แค่แบบเด็กธรรมดาแบบเด็กทั่วไปแต่ผมกลัวเสียงในถ้ำ มันเหมือน Herobrine ผมก็ไม่ได้เปิดดูไว้แหละผมแค่ออกเกม ก็คือตอนนั้นผมเล่นเกม Minecraft ปลอมอยู่ Minecraft Crafter อะ คือตอนนั้นอะ ระหว่างนั้นผมกำลังอยู่ที่มืดๆอะ งั้นก็มีเสียงขึ้นอะผมออกเกมนี่ลบเกมนั้นทิ้งเลย หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นแบบเกมนั้นอีก ผมไม่ชอบนะ
หมดเลยป่ะ
หมดเลย
อุ้ยอุ้ย เจอไอรังกอดิมซะด้วย
กินได้ไหนไม่รู้ เคยแบบ
แล้วก็นี่
ไม่เป็นไร
เออพี่พัดซีอิ๊วที่กินกันเนี่ยวันเดียว จะทำงานวันเดียว พรุ่งนี้ไปเที่ยวแล้ว
เจสนี้
อืม
ผัดซีอิ๊วใส่ตอนเช้า ผมซื้อมาผัดนะ
โค
ใครผัด
อืม
ตื่นเช้าอยู่แล้วผมต้องตื่นเลย
เกลียดพ่อเลยอ่ะ ไอ้นั่นโกเลม
เมื่อเช้าไม่เท่าไหร่หรอกคนยังไม่ตื่นเลยนะ
มันจะว่า
ฮะ
โอ้โหพอ10 โมง11 โมงแค่นั้นละแม่งรอร้านชั่วโมงชั่วโมงโอ้โหคนแต่ละร้าน
ผมจะว่าเอาเป็นว่าปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านผู้
ธรรมดาก็ไม่บ่น
จะนอน
ชม